ท่านและคณะทุกท่านที่มาและให้เกียรตินะครับมาเยี่ยมเยียนของบ้านแหลมสุพรรณในวันนี้นะครับหวังว่าทุกท่านเนี่ยจะได้ความรู้ฮะได้ความสุขความสนุกไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อไปใช้ใน ท้องถิ่นของท่านนะครับ ตรงนี้ ก็สุดท้ายก็ขอฝากครับ ชุมชนบ้านแหลมนะครับเข้าไปในเพจนะครับพิมพ์ว่าชุมชนบ้านแหลมสุพรรณนะครับแล้วฝากที่ป้ารถบอกกดไลค์กดแชร์ทุกท่านนะครับแล้วก็เรายินดีว่าถ้าคิดว่าที่นี่มีเสน่ห์ครับก็หวังว่าไทยออยล์จะพามาอีกรอบนะครับ เรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับก็สุดท้ายขอให้ทุกท่านเนี่ยเดินทางกลับบ้านนะโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยทุกท่านขอบคุณครับผม
ละนอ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 ยละนอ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 ยเอา เอาเชียร์ เชียร์เออเออเออ มาวันนี้แล้วผมจะว่า เป็นเบื่อหัวพี่พี่อสมเขาจะเบื่อ เราว่าให้ก็มันไม่ทัน สมัยไม่ร้องรำไม่ทันท่า ออกไปยืนเก๊กหน้า เฉยเฉยแหละมันเป็น ของเก่านี่แหละมันเป็น ของแก่เขามีมาแต่ โบราณ ยามอ